ทำอะไรคะเนี่ย
ทอดหอยทอดครับ
หายไหนดูสิคะ
ครับ
โอ้โห
เวลาวันหยุดก็ทอดหอยทอดให้ลูกกินพ่อกินมั่งลูกกินมั่ง
ดูดูนะคะ นี่วัตถุดิบของคุณสมชายนะคะ ร้านหอยทอดคุณสมชายนะคะ
หอยครับหอย
ไหนคะ ไหนคะ ไหนอะ โอ้โห นี่เขาซื้อมาเขากะจะทำขายหรือหรือยังไงไม่รู้นะคะ เนี่ย
อ๋อทำให้ลูกกินครับ
ไหนไหนไหนหันหน้ามาสิคะทำให้ลูกกินเหรอคะ
ครับ
อืม
อร่อยนะครับ
อือหือของคุณ
ผมทอด
ของคุณมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีซื้อหอยมาสองโลครับ ซื้อ
อะไรคะ
แป้งมา สองถุงครับ
อืม
ไข่ ก็แล้วแต่จะกินมากกินน้อยกระทะละสองใบนะครับไข่
อือหือ
กระทะไข่ไก่สองใบนะครับไข่หอยหนึ่งกำมือครับ
พิเศษจานหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
<laughs> ดูสิคะเนี่ย ดูน่ากินไหมคะ
ทอดทอด
นี่
ทอดทุกอาทิตย์นะครับหอยผม
อืม ผันตัวจากชาวสวนเป็นคนขายหอยทอดแล้วเหรอคะ
หอยทอดนะครับ
<laughs>
ถ้าขายก็คงไม่มีกำไรครับขาดทุน
ทำไมอะคะ
ถ้าขายห่อห่อละห้าสิบหกสิบก็ขาดทุนครับ
ทำไมอะคะ คุณใส่หอยเยอะเหรอคะ
ใส่หอยเยอะครับแล้วก็ไข่สองใบต่อหนึ่ง
ดู เขาซื้อเขาซื้อหอยมาตั้งเยอะนะคะ
สองโลครับ
แล้วก็ ถั่วงอกนี่คือที่เห็นนี้คือมันเยอะนะคะ
หนึ่งโลครับ
เนี่ย
ถั่วงอกหนึ่งโลหอยหอยสองโลครับ
ดู ไข่ โอ้โห ทำขายอันเนี้ยทำขายของจริงเลย
ไข่ลูกครับ
ขายลูกเหรอะคะ
ไข่ลูกครับ
อืม เดี๋ยวรอกินนะคะ
เรากินอะไรครับ
นี่ แล้วหยุดหยุดแป๊บนึง แป๊บนึง นี่ เหลืองเหลืองเลย
เหลืองๆครับ
เดี๋ยวไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวรอกินนะคะ
นิ่มๆเลย ครับ